อ่ะใครที่จะเอาไปเข้าป่าเข้าดงเข้าดอยเด้อพี่น้องตัวนี้ Honda Wave นะครับตัวนี้เป็นเวฟ100 S นะครับตัวนี้เป็นรุ่นจานดิสนะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจนะครับผม รถตัวนี้จะมีคู่มือให้นะครับผมแต่ว่า ไม่น่าจะโอนได้แล้วแหละเพราะว่ามันไม่มีสำเนาอ่ะก็คือไม่ต้องโอนหรอกเนาะ เป็นเวฟนะครับผมนี่นะครับ เป็นเวฟ110เป็นเวฟ100 S นะครับผมเป็นรุ่นจานดิสนะครับ ใช้งานได้ปกตินี่ปั๊มดิสเปลี่ยนให้ใหม่ไฟหน้าติด นะฮะซาเล้งใหม่นะนี่ นะครับผม ซาเล้งใหม่ๆเลย นะครับ เอาใครสนใจคันนี้ จัดไปในราคา 10,500 บาทพอ นะครับ เข้าป่าเข้าดงได้เลยเด้อพี่น้องนี่นะครับผมซาเล้งนี่จัดให้ใหม่เลยนะครับ สวยๆเลยครับผมนี่โอ้เฉพาะแต่ซาเล้งนี่ก็ จะ 3-4 พันแล้วนะครับ มีคู่มือให้นะครับผมก็ไม่ต้องต่อพรบหรอก ขี่ขนของขนอะไรตามป่าตามดงพี่น้องเดี๋ยวจาบเลยนะฮะ จัดไปพี่น้องนะฮะหรืออาจจะไปขนเครื่องเสียงก็ได้ นะครับ สตาร์ทง่ายนะครับประหยัดไฟประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเป็นเวฟนะครับตัวนี้ จัดไปจัดไปพี่น้อง 10,500 บาท จุดจวดเลยเด้อเร็วๆเลยใครหาอยู่นะครับผม ซาเล้งนี่ ประกอบพ่วงให้ใหม่เลยนะครับนี่อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะจานดิส นะครับโถก็ยังดีอยู่ครับผม สตาร์ทดูหน่อยไหมพี่น้อง เผื่อมันจะ สนอมไหม โอ้ตึมเดียวเองพี่น้องนี่ นะตึมเดียวรู้เรื่องเลย นะสตาร์ทง่ายครับผมไฟติดหมดนะครับเครื่องดีไม่มีควัน มีควันไหม ควันไหม ควันขาวนิดๆแต่ก็ใช้งานยาวๆเลยเนาะ นะ เครื่องไม่ดังเนาะ ไม่ดังนะครับ อ๋อ 10,500 บาท ใครเอาโทรมาเดี๋ยวผมยกไปให้นะครับเดี๋ยวใส่ คันเร่งไปให้นะครับ